สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวกับข่าวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และบาร์เซโลนาคือหนึ่งในหลายสโมสรในลาลีกาที่ไม่มีดีลซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีขาเข้าไม่มีขาออก อย่างไรก็ตามครับ อะไรที่มันไม่เกิดขึ้น ใช่ว่ามันจะไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ วันนี้เรามาสรุปนะครับดีลที่ไม่ได้เกิดขึ้น แต่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในช่วงระหว่างตลาดเปิดของบาร์เซโลนากันนะครับ อันดับแรกเลยก็คืออันซูฟาติครับ อันซูฟาติเนี่ยได้รับการแจ้งจากฮันซี่ฟลิกว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรและอนุญาตให้ย้ายทีมได้นะครับ ด้านฮอเก้เมนเดส เอเย่นของฟาติเองก็พยายามวิ่งหาข้อเสนอมาให้ทางด้านอันซูฟาติพิจารณา หนึ่งในนั้นก็คือข้อเสนอยืมตัวจากทางฝั่งของเซบีย่า แต่ฟาติปฏิเสธที่จะพิจารณาข้อเสนอทุกข้อเสนอนะครับ โดยยืนกรานว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป ทั้งนี้ครับอันซูฟาติเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดคนหนึ่งของสโมสรนะครับ ค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ 13,950,000 ยูโร ต่อปีเลยทีเดียวครับนะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมฟาติถึงไม่อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนา ดีลที่ 2 ที่ไม่เกิดขึ้นก็คือดีลของเอริกกาเซียครับ ในช่วงเดือนมกราคมมีข้อเสนอนะครับเข้ามาอย่างเอริกกาเซียทั้งจิโรนาที่เจ้าตัวเคยเล่นให้ ทั้งโคโมสโมสรในลีกกาโชสนาอิตาลีที่มีเซสฟราเบกาทำอยู่นะครับ ซึ่ง ทางจิโรนาและโคโมได้ยื่นข้อเสนอมาให้เอริกกาเซีย เจ้าตัวดูมีท่าทีสนใจนะครับ แต่ฮันซี่ฟลิกปิดประตูตายครับ เขาบอกว่าเขาอยากใช้งานเอริกกาเซียครับ และต้องการให้กาเซียนั้นเป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งเมื่อมีการพูดคุยเจรจากันท้ายที่สุดเอริกกาเซียก็ยอมที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป แต่ก็ยังมีความคิดว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เขาจะพิจารณาข้อเสนอที่มีมาถึงเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาครับก็คือปาโบตอเร่ครับ ปาโบตอเร่เป็นดาวรุ่งของทีมที่ไม่ค่อยรับโอกาสสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีข้อเสนอเข้ามาจากทางด้านของ FC ปอโต้ครับ หลังจากที่ปอโต้นั้นขายนิโก้วิลเลียมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา 60 ล้านยูโรครับ ปอโต้ก็ ดึงข้อเสนอนะครับมาให้กับทางด้านของปาโบตอเร่และก็บาร์เซโลนาพิจารณา แต่ปรากฏว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างใดเพราะว่า ทั้งบาร์ซ่าและปาโบตอเร่คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันครับว่าต้องการที่จะร่วมงานกันต่อไป ตอเร่ต้องการเล่นกับบาร์เซโลนาขณะที่บาร์ซ่าก็มองว่าตอเร่ยังมีส่วนสำคัญต่อทีมของฮันซี่ฟลิกอยู่ครับดีลนี้จึงล่มไปโดยปริยายนะครับ ต่อมาครับก็คือเอ็กตอร์ฟอร์ดครับมีข้อเสนอจากสโมสรในยุโรปที่ไม่ระบุชื่อเข้ามาครับอย่างเอ็กตอร์ฟอร์ดแต่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธนะครับที่จะย้ายออกจากทีมโดยยืนกรานว่าต้องการที่จะต่อสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาถึงแม้ว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาจะอนุญาตให้นักเตะนั้นพิจารณาข้อเสนอนี้ได้ก็ตามทีนะครับ ต่อมาครับก็คืออันเดรส คริสเตนเซนมีข้อเสนอจากสโมสรในยุโรปไม่ระบุชื่อครับยื่นข้อเสนอเข้ามาว่าสนใจที่จะดึงอันเดรส คริสเตนเซนไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งบาร์ซ่าเองพร้อมเปิดทางเต็มที่อย่างไรก็ตามครับเมื่อคริสเตนเซนมาได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมและต้องใช้เวลาในการรักษาเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยก็ทำให้ข้อเสนอนี้ถูกถอนออกไปในท้ายที่สุดนะครับ มาถึงในรายของขาเข้าบ้างครับมาคัส แรดฟอร์ดนะครับบาร์ซ่านั้นสนใจมาคัส แรดฟอร์ดอย่างมากแล้วก็มองว่าแรดฟอร์ดนั้นเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมากพอที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนาได้และมีศักยภาพมากพอที่จะเข้ามายกระดับเกมรุกของทีม อย่างไรก็ตามครับบาร์เซโลนาเองก็รู้สถานการณ์ทางการเงินของพวกเขาเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะกลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1ได้แต่การเงินยังตึงเปรี้ยอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีนักเตะขาออกซึ่งขาออกเนี่ยวงเล็บเอาไว้ด้วยว่าจะต้องเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงพอสมควรนะครับ ถ้าไม่มีนักเตะขาออกบาร์ซ่าก็ไม่สามารถที่จะยื่นข้อเสนอให้กับแรดฟอร์ดได้ถึงแม้แรดฟอร์ดจะตอบรับข้อเสนอบาร์ซ่าก็คงจะลงทะเบียนมาคัดแรดฟอร์ดไม่ได้เรื่องนี้จึงจบลงโดยปริยายครับแล้วแรดฟอร์ดก็หันไปเซ็นสัญญากับทางด้านของแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรีแทนนะครับท้ายที่สุดแล้วตลอดทั้งเดือนมกราคมบาร์เซโลนาไม่ได้ซื้อใครไม่ได้ปล่อยใครออกจากทีมแต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนั่นก็คือการต่อสัญญากับ3นักเตะแกนหลักอย่างโรนันอาราโฮ ปาโบกาบี แล้วก็เปดรีกอนซาเลสนะครับและรายต่อไปที่จะมีการเจรจาต่อสัญญาก็คืออินิโกมาติเนสปากหลังจอมเก๋าของทีมซึ่งโชว์ผลงานในปีนี้ได้น่าประทับใจมากๆครับทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่ไม่เคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะ รอบเดือนมกราคมของบาร์เซโลนาครับ